สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งเป็นการทำนายแบบ random นะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้สติและวิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ คอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาในคอนเทนต์แฟนที่เพิ่งจะเลิกลากันไปนะคะ เขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหมนะคะ เรามาขอแนวโน้มคำตอบจากพลังงานไพ่นะคะ ที่เรา random ไปพร้อมๆกันวันนี้นะคะ message ที่จะส่งถึงคุณนะคะ แฟนที่เพิ่งจะเลิกลากันไปนะคะ เขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับเราเหมือนเดิมไหมนะคะ message จากไพ่นะคะ Page of Pentacles Two of Wands Strength Devil Ten of Cups ดูจากพลังงานของไพ่นะคะ ถามว่าเขาอยากจะกลับมาไหม เพราะดูแล้วอ่ะเขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะ เพียงแต่ว่าการที่เขาแบบจากไปหรือว่ามันมีการจบความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะที่ดูจะควบคุมกันมากเกินไป อาจจะไม่ได้แบบให้อิสรภาพนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจหรือการทำอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้ตัวเราเองนะคะ ก็ลองกลับไปคิดไตร่ตรองทบทวนดูนะคะ ว่าที่ผ่านมานะคะ เราเองเป็นฝ่ายที่แบบมีการควบคุม control นู่นนี่นั่นมากเกินไปไหมอาจจะไม่ได้ให้อิสรภาพต่อกันนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณนะคะ เขายังแบบว่าเหมือนแบบตอนนี้นะคะ เหมือนเขาแบบว่าทำยังไงถึงจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้เนาะ แต่สิ่งที่มันติดที่มันมีอิทธิพลมันน่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุม control นะคะ ถ้าไม่ใช่คุณที่เป็นฝ่ายควบคุม control มากเกินไปก็อาจจะเป็นฝ่ายของเขาก็ได้นะคะ ที่แบบว่ามีการควบคุม control อะไรหลาย ๆ อย่าง คือมันอาจจะบางทีเมื่อมีการเข้มงวดควบคุมเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดไม่ได้มีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวนะคะ การอยู่ด้วยกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีการที่แบบว่าการเข้มงวดควบควบคุมกันมากเกินไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดความสุขทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนาะเขาก็มีแผนคิดนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะสามารถที่จะกลับคืนมาได้ กลับคืนมาหาคุณ กลับคืนมาเป็นครอบครัวเนาะ เพราะว่าดูแล้วอ่ะเขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดขาดจากคุณ ยังอยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามเนาะที่เรานะคะ ถามว่าเขานะคะ คนที่เพิ่งจะเลิกลากับคุณไปนะคะ เขาอยากจะกลับมามีความสัมพันธ์เป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหมนะคะคำตอบที่ไพ่ให้เราก็คือเขายังตัดคุณไม่ขาดนะคะ อยากจะกลับมานะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคหรือว่าประเด็นมันอาจจะอยู่ที่การควบคุมเข้มงวด control กันมากเกินไปนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณอาจจะเป็นเขาเนาะ ซึ่งตอนนี้เขาเองกำลังคิดหาวิธีที่แบบจะทำยังไงนะคะ ถึงจะสามารถกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขเหมือนเดิมได้นะคะ นี่คือข้อความจากไพ่นะคะ ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะคะ ที่มีมาหลายร้อยพันปี เป็นการทำนายโดยใช้จิตและสมาธิระหว่างผู้ดูดวงและผู้ทำนายนะคะ ผู้ทำนายจะใช้วิชาที่ศึกษามาบวกกับประสบการณ์ เล่าเหตุการณ์จากไพ่ยิปซีที่เปิดขึ้นมาในแต่ละครั้ง สู่ผู้ที่มารับชม รับฟัง รวมไปถึงผู้ที่มารับบริการ ไม่แนะนำให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ สติและสมาธิในการรับชม รับฟัง เพื่อนำเอาสิ่งที่ได้จากการรับฟังการทำนายทุกครั้งไปเป็นแนวทาง adapt ประยุกต์ใช้รวมไปถึงกำลังใจให้กับตัวท่านเองนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะเป็นเช่นไร อยู่ที่ตัวเราตัดสินใจนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คำทำนาย